ท่านประธานที่เคารพครับ ผมครูมานิตสังพุ่ม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดสุรินทร์พรรคเพื่อไทยครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมมีเรื่องที่ไม่สบายใจ และเป็นคำร้องเรียนจากพี่น้องประชาชน ในจังหวัดสุรินทร์โดยเฉพาะในอำเภอศรีขอรภูมิและก็ในอำเภอสำโรงทาบตลอดพี่น้องจากศรีสะเกษ ก็คือทางหลวงแผ่นดิน สายสองสองหกซึ่งเป็นถนนยุทธศาสตร์ในสมัยก่อนนี่จะเป็นถนนหลวงที่ผ่านระหว่างจังหวัดต่อจังหวัดช่วงหลังนี่มีถนนทางหลวงแผ่นดินสายยี่สิบสี่เข้ามาแต่สองสองหกเนี่ยมีความจำเป็นมาก วันนี้ยังเป็นสองช่องจราจร โดยเฉพาะจากอำเภอเมืองสุรินทร์ไปสู่อำเภอศรีขอรภูมิแล้วก็ไปสู่อำเภอสำโรงทาบแล้วก็ไปสู่อำเภอห้วยทับทัน แต่จากห้วยทับทันเนี่ยไปจังหวัดศรีสะเกษนี่เป็นสี่ช่องจราจรหมดแล้ว ฉะนั้นผมกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับว่าตรงนี้เป็นปัญหาอย่างยิ่งยวดเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับบนถนนสายนี้และก็ถนนสายนี้เป็นถนนสายหลัก ของพี่น้องจากอำเภอศรีขอรภูมิพี่น้องจากอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์และก็พี่น้องจากศรีสะเกษอุบลที่จะมาสุรินทร์ พอมาจากทางสี่ช่องแล้วก็มาเป็นทางคอขวดท่านประธานคงจะคิดออกนะครับมันก็ทำให้เกิดอุปสรรคและตอนเช้าๆนี่ผู้ปกครองเด็กนักเรียนเนี่ยมาไปส่งเด็กนักเรียนในเมืองสุรินทร์ นะครับจากอำเภอสำโรงทาบอำเภอศรีขอรภูมิจากจังหวัดสุรินทร์เนี่ยก็เป็นประจำนะมีคนตาย บ่อยเข้ารักษาโรงพยาบาลบ่อยเราไม่น่าที่จะให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ ขึ้นบ่อยครั้งผมก็กราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพผ่านไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับในเวลาค่อนข้างจำกัดสองนาทีนี้ นะครับว่าให้ท่านได้ช่วย ดำเนินการให้แล้วเสร็จเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ของพี่น้องประชาชนโดยทั่วๆไปครับท่านประธานครับขอกราบขอบคุณครับ
ครับ ต่อไปคุณนฤทธิ์